เดี๋ยวจะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่าง อย่างเร่งด่วนแล้วก็อย่าให้จบ ส่วนส่วน รูปไหนที่ที่ยังยัง ยังไม่ ไม่แก้ไขตัวเองก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจัดการเอง บางรูปก็อ้างว่าสึกแล้วบางรูปก็ยังอยู่อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นยอดมันไม่นิ่งจริงเพราะฉะนั้นเราเราพูดแค่ว่าเดี๋ยวจะมีการเรียก เรียกในส่วนที่ยังไม่สึกเนี่ยเข้ามาพบ ครับ
วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิวิสารเกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แก่พันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลา รักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบเข้าพบสมเด็จพระพุทธาจารย์ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเพื่อหารือแนวทางการดำเนินการกับกลุ่มพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับคดีสีกากอล์ฟซึ่งมีความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟเกินกว่า ยี่สิบ รูป และบางส่วนยังคงหลบหนีไม่ยอมลาสิกขาบทการหารือครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของมหาเถรสมาคมเกี่ยวกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพระสงฆ์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมีภาพข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับพระและทำการสึกต่อหน้าสาธารณะซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมากพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเปิดเผยภายหลังการหารือประมาณหนึ่งชั่วโมงว่าการหารือเป็นไปด้วยดี และฝ่ายสงฆ์จะเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด โดยมหาเถรสมาคมจะออกหนังสือเรียกตัวพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและยังหลบหนีมารายงานตัวเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของคณะสงฆ์ต่อไปหลังจากการหารือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติและคณะได้เดินทางกลับไปยังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบทันที เพื่อสอบปากคำอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารซึ่งเดินทางมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีสีกากอล์ฟในวันนี้แหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่า มหาเถรสมาคมให้ความสำคัญกับกรณีนี้เป็นอย่างมาก และต้องการเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อรักษาความเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนา
อยากจะให้ทุกรูปเนี่ย ไป รับผิดชอบตัวเองนะครับนะครับ ตำรวจทำมาถึงขั้นนี้ เรามีหลักฐานเพียงพอ เพราะฉะนั้นเรื่องหลักฐานเราไม่กังวล
พระที่ดึงเวลาทั้งหลายนี่ทางสมเด็จท่านมีแนวทางที่จะไปดำเนินการหรือไปจี้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเรียกมาพบทั้งหมด
อืม
นะครับเรียกมาพบทั้งหมดเพราะฉะนั้น ก็เราก็คิดว่าเมื่อเมื่อเห็นหลักฐานแล้วก็น่าจะ น่าจะไปแนวทางที่ดีครับเพราะว่าท่านก็ ท่านก็ จะเร่งนะครับแล้วก็จะทำแบบตรงไปตรงมานะครับเพราะเพราะนั่งคุยกับท่านแล้วก็สบายใจครับ
สมเด็จท่านได้เห็นหลักฐานวันนี้บ้างไหมคะ
เราส่งให้แล้วครับ ส่งให้
การตรวจสอบพระทั้งหมดเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นคดีอาญาเกี่ยวกับฟอกเงินบ้างหรือยังเส้นเงินโดยเฉพาะพวกการ
คือถ้ามันเป็นทุจริตมันก็เข้ามูลฐานการฟอกเงิน
เงินวัด พบยังไงเบื้องต้น
อ่า เราเราทำไปเยอะแล้วแล้วเราก็พบอะไรเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็คงจะมีความชัดเจนในไม่นาน
มีกระแสข่าวว่ามีเงินวัดสิบกว่าล้านไปเข้าสีกากอล์ฟจริงไหมคะ
ก็หลายกระแสเหลือเกินนะหลายกระแสนะครับ
แล้วจริงไหมคะหลายกระแส
นะก็ก็เป็นเป็นข้อมูลที่ เราตรวจสอบมาหลายเรื่อง นะครับไม่ใช่ ข้อมูลนี้ข้อมูลเดียวมีหลายเรื่องที่เราตรวจสอบเพราะฉะนั้น ยืนยันนะครับสอบสวนกลางจะ ทำงานทุกมิติแล้วก็ ให้ เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่เจอเส้นทางการเงินจากบัญชีวัดไปถึงสีกาไหม
เราเราเรามีพยานหลักฐานนะเราทำทำทุกอย่างอยู่บนพยานหลักฐานนะครับแล้วก็คืบหน้าไปเยอะนะครับคืบหน้าไปเยอะ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram